ครับ
วันนี้
ดูกล่องนี่ส
ใชิ่ วันนี้ Medhapol Channel นะครับ ก็จะมารีวิวสละอะไรนะ Spiceskate นะครับ
ไปสเก็ต
โอเคอาลงมาเดี๋ยวช่วยพ่อเปิดกล่องนี่นะครับ หน้าตาของกล่องก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเร็วเร็วเร็วก็เดี๋ยวตั้งตั้งกล่องให้ดูก่อน
ขอล้างนะครับ
เนี่ยครับ กล่องก็หน้าตาประมาณนี้
แล้วก็ดูล้อครับเป็นสีขาว
อ้าวเหรอครับ อ๋อ อันนี้เป็นล้อที่ล้อที่ซื้อมาเอาไว้เปลี่ยนอันอื่นนะครับ
เป็นสี เป็นสีแบบ เป็นเป็นเป็นสีอัน เป็นรถสีอัน
ครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีอะไหล่แยกชิ้นมาสำหรับ Spiceskate นะครับ จะต้องประกอบกันเอง ส่วนใครที่ไม่รู้วิธีประกอบยังไงก็ด้านข้างก็จะมีตัว คิว อาร์ code ให้สแกน user manual นะครับ หรือว่าคู่มือการประกอบ โอเค เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า
พ่อ พ่อทำไมพ่อทำไมพ่อรู้วิธีการทำหรอ
ครับ ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
พ่อรู้สิ มา
ทำงานทำเลย
ครับ ได้ครับ โอเค
โอ้
โอเค
แต่เขามีแถมมาให้แล้วนี่
ใช่ครับ ในนี้ก็จะมี มีตัว deck นะครับ แล้วก็จะมีต
โอ้ เป็นลาย
ัว truck ซึ่งเป็น truck สเก็ตบอร์ดนะครับ
เป็ด
แล้วก็
แล้วก็ปีมี
แล้วก็มีตัว truck adapter
พ่อ
นะครับ ในนี้ก็จะมีตัวรอง truck
พ่อมันพ่อมันยุบเข้าไปอ่ะ
มีตัว bones หรือว่าตัว น็อต นั่นเองนะครับแล้วก็ตัว
พ่อมันยุบเข้าไปอะครับ พ่อ
skate tool ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ออกมาก่อน
พ่อแล้วก็มีลายขวดในเสาด้วย
ใช่ครับ อันนี้เราซื้อลายนี้นะ เป็นสีขาว แล้วก็มีล้อขนาด
เพราะว่าต้นน้ำชอบลายลายนี้มาก
ครับผม ล้อที่ให้มาก็เป็นล้อขนาด
พ่อ
เจ็ดสิบ นะครับ
พ่อ พ่อต้นน้ำก็
ความแข็งเป็น เจ็ดสิบแปด เอ นะถ้าผมจำไม่ผิด
พ่อต้นน้ำอยากเก็บกล่องนี้ไว้อ่ะ
ได้ครับ
เพราะว่าต้นน้ำเอาไว้เป็นสไลเดอร์ให้หอวิว
อ๋อ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวพ่อประกอบกันนะ โอเคไหม
ครับ
โอเคครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราเอา Skate Tools ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่า ตัว อุปกรณ์ตัวเนี้ย มันเป็นตัว เอาไว้ประกอบสเก็ตได้ทั้งอันเลย เริ่มกันที่เอา truck ออกมาก่อน ตอนนี้ truck หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเปิดก่อน
ให้ดูอย่าง
truck ของ Spiceskate นะครับ ก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวแบบนี้ ก็คือเขาจะมีสีขาวกับดำนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นสีขาวล้วนเลย แล้วก็สีดำล้วนก็มี แต่ว่ารุ่นเนี้ยด้วยความที่ deck เขาเป็นสีขาว เขาก็เลยทำเป็นสีขาวมา ถ้าเป็น truck ธรรมดาก็จะเป็นสีที่เป็นอลูมิเนียมบ้างสีดำบ้างใช่ไหมครับ แต่ว่าที่ซื้อยี่ห้อนี้มาเพราะว่าเขาทำ truck สวยมากนะ
ไหนดูสิ
เห็นไหม มีเขียนชื่อไว้ว่า Spiceskate โอเค ตัวถัดไป เรา ไปแกะเจ้าตัว truck adapter มานะครับ อันนี้เป็น truck adapter
ทอดอะไรก็
ที่ จะเป็นตัวทำให้ตัว
แล้วอันนี้ก็คือล้อ
truck สเก็ตบอร์ดกลายไปเป็น truck ของ truck ของตัวเซิร์ฟสเก็ตได้นะครับ เวลาประกอบกันมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าถ้าใครไม่รู้วิธีประกอบอ่ะก็อย่างที่บอกครับที่ที่ฝากล่องอ่ะก็จะมี วิธีให้สแกนอยู่
เนี่ยแล้วก็มีตรงนี้อ่ะที่สแกน
ใช่ครับตรงนี้ใช่ครับ
ไหนคะไหนคะ
ใช่ต้นน้ำพูดถูกต้องครับ ตรงในกล่องก็มีที่ฝากล่องก็มีนะครับ
เก่งจัง
โอเค เดี๋ยวเรา ไปขั้นตอนถัดไป เราจะประกอบตัว truck หน้ากันนะครับ
แล้วก็มี แล้วก็มีหุ่นยนต์เครื่องรถคุณอยู่ตรงนี้ด้วยมันมา
เออเหรอครับโอ้โห
มามาดูดกล่องหรือเปล่าเนี่ย
นะครับ ในนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าให้เอาตัว bolt ขนาด ยี่สิบ มิล
แล้วนี่คือแม่บ้าน นี่ไงแม่บ้าน
ออกมาล็อกนะครับ
สีขาวแล้วก็สีเงิน
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็เป็นสี
โอเค
เป็นสี
เดี๋ยวเรา
ขาว
เวลาวิธีประกอบนะครับพอพอดีว่าผมดูวิธีประกอบมาแล้ว
พ่อ พ่อมาประกอบตรงไหน่อ่ะพ่อเราเอาน้ำใส่ตรงไหนอ่ะ
เอ อ เจ้าเจ้าตัวนี้ครับ เวลาหันออกข้างหน้าครับ ก็จะเอาโลโก้ทั้งวิธีดูก็คือเอาโลโก้สองตัวออกข้างหน้าแบบนี้นะ
โอ้ ดูดูกล่องป๊อปคอร์นของผมครับ
ครับผม
ดูกล่องป๊อปคอร์น
ครับของคน
ป๊อปคอร์นเหรอคะ
กล่องป๊อปคอร์น
ใช่แล้วครับ
ใช่
ที่ประกอบนะครับก็เอา bolt bolt ตัวที่มันสั้นประมาณที่มันมีความยาว ยี่สิบ มิลนะครับในกล่อง มาแล้วก็มาใส่ลงไปทั้งสี่ล้อตรงนี้นะฮะมันจะมี ต้องบิดเพื่อจะใส่ตัวด้านในนะครับ แล้วก็ เอาตัว เอาตัว skate tool มาล็อก เอาตัวเอาตัว skate tool นะครับมาล็อกแล้วก็ค่อยๆขันให้มันเข้าพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวลองดูว่า แนะนำให้ขันแบบทะแยงนะ เพราะว่ามันจะได้ ช่วยให้ ประคอง ประคองตัว truck ให้มันเข้ากันได้สนิท นะครับ ค่อยๆขันเข้าไปก่อน พอตึงๆแล้วเราก็ ไล่เข้าไปหลายๆตัว จริงๆเขาออกแบบมาดีนะ มันเป็น มันเป็น taper ที่บังคับให้มันเข้ารูได้แบบค่อนข้างแม่นยำนะครับ ก็ใส่ใจในรายละเอียดของการออกแบบพอสมควร นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มขันแน่นละ โอเคครับ ตัวตัว truck ของ Spice Spiceskate ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีชื่อด้านหน้าว่าเป็น Spice Pilot นะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะการออกแบบที่จะมีตัว Pilot เสียบเข้าไปใน truck แล้วก็มีสปริงอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือนี่ครับมันมี มันมีสกรีนคำว่า Born in ยู เอส เอ และตรงนี้นะครับมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ในนี้จะมี คิว อาร์ code ครับ ที่เขียนบอกว่าเป็น เอ่อให้สแกนดูนะครับ
ว่าว่าใคร
ว่าว่าตัวนี้มันเป็นของแท้หรือเปล่า
ว่าใครว่าใครไม่รู้วิธีการทำ
ครับผมใช่ครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะพอเราสแกนเข้าไปแล้วครับ แล้วใส่ serial number ครับ มันก็จะบอกว่านี่แหละเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ หน้าตาของมันให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการ ประกอบตัว truck เข้ากับบอร์ดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดเป็น truck อีกตัวหนึ่งนะ ส่วน truck ตัวเนี้ยมันก็เหมือนมันก็เหมือนข้างหน้าเลยครับเนี่ยครับ หน้าตาเหมือนกันไปเลย เพียงแค่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันไม่ได้ต่อกับตัว truck adapter ก็เลยจะต้องมี ตัว ตัวรอง truck นะครับ นะครับ เพื่อมาลองให้มันสูงขึ้นให้มันได้
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ให้มันได้ระยะเท่ากัน
ใสใส
อันนี้ก็ <coughs> เป็นตัวบอร์ดที่มากับ รุ่นนี้นะครับ <coughs> บอร์ดก็จะเป็นรุ่น แปดร้อย Cayenne ทู นะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นลายของมันคือ เอส เอส เค หนึ่งสาม ก็ก่อนเราจะประกอบนะครับ ก็จะต้องหาอะไร แหลมๆมามา mark รูสักนิดนึง ผมไม่แน่ใจว่า
แม่มันคือกระดาษทราย
ใช่ครับ เป็นกระดาษทรายครับ
พ่อ
ก่อนหน้าเนี่ย มันจะไม่มีรูด้านหน้านะครับ แต่ว่าเราก็จะเอาตัวโบนเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรแหลมๆก็โบนก็พอใช้ได้นะครับ ก็จิ้มเข้าไปพอให้มันเป็นรอยที่กระดาษทรายนะ แล้วก็ ด้านบนอ่ะ ก็เจาะลงไปครับ มันก็ขาดนะ เพราะว่าฟิตมันไม่ได้หนามากนะครับ มันสามารถใช้โบนเจาะเป็นรูได้ เราก็ได้รูที่จะ หลอกพร้อมประกอบแล้ว เดี๋ยวเราจะ ประกอบทรัคหน้ากันก่อนนะ เดี๋ยวลองดูว่า เราได้โบนอะไรมากันบ้าง ที่จะประกอบทรัคหน้าเนี่ย มันก็จะ มันจะมีรูที่ตัวทรัคอยู่แล้วนะครับ ตัวเนี้ย ซึ่งมันจะมีรูตัวเมียอยู่ด้านในละ เราก็ใช้โบนที่สั้นที่สุดที่เขาให้มาในกล่องนะครับ เพื่อประกอบลงไป แล้วก็ มันก็จะพอดีเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีเลยออกมาเลย ตัดโบนมาได้พอดีมากๆ โอเค เราใส่โบนลงไปก่อน ทำไมเราได้โบนเกินมาสองตัว ใส่ได้คันประมาณนี้แล้วนะครับ มันก็เราก็ค่อยๆขันตัวโบนลงไปนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งขันแน่นทั้งหมดนะครับ ค่อยๆไล่ลงไป เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเข้าไม่สนิทเข้ากันไม่ค่อยก็แนะนำให้ขันให้มันเป็นไขว้กันนะครับ เพราะมันจะได้บอร์ดจะได้ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเพิ่งขันแน่น ขันเข้าไปพร้อมๆกันก่อน โอเค จะเริ่มขันแน่นแล้วนะครับ ก็ใช้สเก็ตทูนะ ค่อยๆขันเหมือนเดิม ขันไขว้ให้มันค่อยๆจมลงไปเท่าๆกันก่อนนะครับ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว
แล้วก็เนี่ยมันจะยุบเข้าไปได้
ครับผม
นะมันยุบได้
ไหน
เนี่ยน้ำมันยุบไป
น็อตมันยุบใช่ไหม
ใช่มันของเพื่อนเรือเร็วจัง
ทำไมไม่รีบกินนะลูก หุยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไหนบอกจะมารีวิว แม่มุกใส่ปากให้ปะ เราจะโดนหัวแม่
ก็เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาบอร์ดข้างบนประมาณนี้นะครับ ก็มาเช็คนิดหน่อยก็ไม่ได้เลยมากนะ โอเค แต่ว่าจริงๆอะขันให้มันจมลงกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวขันถ้าได้ขันแกะบ่อยๆแล้วมันก็จะจมลงไปเยอะกว่านี้เองนะครับ แต่ว่าวันนี้ มี มีล้อมามามาด้วยนะเพราะว่าสั่งล้อมาใส่อีกตัวหนึ่งแต่ว่ามาพอดี เดี๋ยวเรามาลองกันว่ามัน อ่า นี่ครับแต่ไม่ใช่ล้อที่มากับบอร์ดตัวนี้นะแต่ว่ามันเป็นล้อขนาดเดียวกันพอดี โอ้โหแน่นมาก เนี่ยครับ ล้อของ Spiceskate นะก็จะเป็นล้อขนาด
เจ๋ง
เจ็ดสิบมิลลิเมตรแล้วก็ เจ็ดสิบแปด เอ นะครับส่วนลูกปืนก็จะเป็น เป็น เอ เบ เก้า นะ ก็ ค่อนข้างค่อนข้างลื่นเลยแหละแต่ว่าตัวตัวที่มาตัวนี้ที่เป็นไฟอะครับรู้สึกจะเป็นแค่ เอ เบ เจ็ด เอ เบ เจ็ด ก็ ก็ค่อนข้างลื่นนะสำหรับมือใหม่นะ แต่ว่าถ้าคนเล่นนานๆแล้วก็อาจจะหาตัวที่ลื่นมากกว่านี้ เดี๋ยวดูเทียบกันระหว่าง เอ เบ เก้า กับ เอ เบ เจ็ด อันนี้ตัวที่ใส่เป็น เอ เบ เก้า นะแล้วก็ลูกปืนที่มีขายตามท้องตลาดก็มี เอ เบ สิบเอ็ด เห็นไหมครับ ว่ามัน smooth กว่ากัน อ่าอันนี้ เอ เบ เก้า นะ มาดู เอ เบ เจ็ด
ห้อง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 
นี่ครับ มันหยุดแล้วเห็นไหม ถ้า เอ เบ สิบเอ็ด ก็จะ นานกว่านี้อีกนะครับอันนี้ เอ เบ เก้า นะ โอเคเดี๋ยวเรา เราลองล้อที่มากับสไปซ์ก่อนแล้วกันเนาะเราจะได้รู้ว่า จริงๆแล้วเขา เขาเล่นได้ประมาณไหน เดี๋ยวเราค่อยไปลองตัว ล้อฟุ้งฟริ้งเราทีหลัง โอเควิธีการใส่นะครับก็ที่ที่ตัว ที่ตัว ล้อตัวแกนของทักที่ให้มานะครับก็จะมี โบนแล้วก็มีแหวนอยู่
แม่คนในตัวนี้ใช่ไหมแม่
มีแหวนอยู่สองตัว
ระวังระวังระวังหก
วิธีใส่ก็ให้เอา
น้ำน้
ให้เอาแหวนออกมาหนึ่งตัวนะครับ ครับ แล้วก็ใส่ล้อลงไป เพื่อที่จะให้ตอนที่เราขันลงไปครับ เขาจะได้ พ้น ตัวนัทตัวเนี้ย มันจะได้เข้าไปกด ที่ตรงแกนของลูกปืนนะครับ ก็จะทำให้ไม่ได้ทำไม่ทำให้ตัว ลูกปืนอ่ะ มันรู้สึกว่า มันฝืดหรืออะไรแบบเนี้ยจากการกดนะครับ
อะไร ไม่มีอะไร
แต่ตัวเนี้ยมันทำไว้ค่อนข้างจะแตกต่างจาก
มันไม่มีอะไรเลย
ลูกปืนทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าเขาเขามีแกนลงมานิดนึง มันก็เลยจริงๆอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องใช้ตัว แหวนรองก็ได้นะ ดูจากดีไซน์ของลูกปืนนะครับ แต่ว่าใส่ไว้ก็ดีครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนอนาคตเปลี่ยนล้ออย่างอื่นอ่ะ มันก็จะไม่มีร่องแบบนี้ แหวนสองตัวนี้ก็จะยังใช้ประโยชน์ได้ นะครับ อันนี้ออกมาแล้วใส่เข้าไป เหมือนเดิมครับ แหวน ก้อนนัด โอเค ใส่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปใส่ล้อนู้นก่อน เดี๋ยวขันทีเดียว ก็ล้อนี่ยังเป็นแบบเคลือบเงามาอยู่นะ มันก็จะหนืดนิดนึงครับ ถ้าสำหรับคนที่ ซื้อมาแล้วจะเอาไป snap อะไรอย่างเงี้ย แต่เล่นแป๊บนึงมันก็เปิดครับ เพราะว่าล้อเนี่ยเป็นล้อขนาดเจ็ดสิบ ซึ่งล้อประมาณเนี้ยมันจะเป็นล้อที่เอาไว้สำหรับ เล่นสภาพผิวที่มันถนนที่มันขรุขระนิดนึงนะครับ เพราะถ้า ถ้าทางมันเป็น ค่อนข้างจะเป็นหลุมเนี่ย แล้วเราเอา เราเอาล้อที่มันขนาดเล็กๆไปวิ่งอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่า มันไม่ค่อยไปนะ เดี๋ยวขันล้อเข้าไปให้จนสุดรู้สึกว่าตึงมือแล้วก็ คลายออกนิดนึง <coughs> เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เกิดแรงกดที่ล้อมากเกินไปนะครับ โอเค คือวิธีการ ทำซ้ำให้ครบทั้งสี่ล้อ
แล้วก็เดี๋ยวเราให้เสร็จก่อนนะครับ
น้ำถอยครับ เดี๋ยวโดนกระดาษทราย
เพราะถ้าสนามไม่ชอบไม่ชอบอันนี้ ไม่ชอบกระดาษทรายอ่ะ
ครับ
สนามไม่ชอบกระดาษทรายอ่ะ ลอกออกเลย
ตอนนี้ยังออกไม่ได้ ก็เดี๋ยวพ่อลอกของตัวของต้นน้ำไง
อืมไม่เอา อืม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  พ่อ พ่อไว้นะต้นอยากใส่กับอันอื่น
โอเคครับ โยกดูนิดนึงเพื่อไม่ให้มัน มีแกลบมากเกินไปนะครับ โอเค อย่างที่บอกครับลูกปืนมัน ทำไว้ดีมากเลยอ่ะ มัน ไม่ต้องคลายก็ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ไปทำให้ลูกปืนมันรู้สึกว่าช้าลงเหมือนลูกปืนทั่วๆไปที่เรามีเลยอ่ะ ดูสิ อันนี้ขันสุดแล้วครับ ก็ยัง ก็ยังฟรีนะ
เรื่องเรื่องเกม
อืม มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาทำมานะครับ ถือว่าลูกปืนให้มาค่อนข้างดีนะครับ ถึงถึงแม้จะเป็นแค่ เอ เบก เก้า นะ แต่ฟรีทีเดียว
ทำอะไรอยู่ เกมเหรอ
โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับ สไปซ์ สไปซ์สเก็ต Born in ยู เอส เอ ครับ ก็จบการรีวิวการประกอบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีมีโอกาสเล่นเก่งๆแล้วก็จะไปถ่ายตอนเล่นมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่งฝึก <laughs> บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยครับ
บ๊ายบายกดติดตามช่องต้นน้ำ
ครับ เมธาพล Channel ครับ บ้านรกมาก ของเล่นใครก็ไม่รู้